สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บักเสื้อผ้ามือสองค่ะแอลค่ะ
แพรค่ะ
ค่ะวันนี้ค่ะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเรามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดเสื้อยืดคอกลมนะลูกค้าจ๋าคอโปโลเน้นเป็นงานแขนยาว
จ้ะ
นะลูกค้าจ๋าหมวดนี้เป็นงานรวมค่ะ มีทั้งงานเมกาแล้วก็งานญี่ปุ่นนะคะล็อตไอทีนะเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคนะคะ ราคา 4,000 บาทค่ะลูกค้าจ๋าน้ำหนัก 45 กิโลจำนวนชิ้นประมาณการนะคะ 150-180 ชิ้น ตกต้นทุนต่อชิ้นค่ะลูกค้าจ๋า23 บาทนะคะ อ่ะขออนุญาตประมาณการ 23 บาท 24 บาท
ใช่แล้วจ้ะ
ใน 1กระสอบลูกค้าจ๋าสุดคุ้มกันเลยทีเดียว ลูกค้าเรียกร้องกันมาเยอะมาก บอกว่าอยากได้ทั้งแบบว่าคอกลม แล้วก็คอปกค่ะลูกค้าจ๋าเป็นอีกหมวดที่อยากแนะนำนะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าค่ะหมวดนี้เหมาะมากเลยนะคะลูกค้าค่ะสำหรับกลุ่มอาจจะเป็นกลุ่มที่ทำงานนะคะลูกค้าค่ะสามารถใส่ตัวนี้นะคะกันแดดได้นะคะลูกค้าค่ะ
คอกลมประมาณนี้เรื่องโทนสีมีค่ะลูกค้าจ๋าหมวดนี้เป็นงานรวมเรื่องไซส์รวมแน่นอนนะคะเพราะว่าตัวนี้เป็นงานทั้งงานญี่ปุ่นแล้วก็งานอเมริกาแต่ไม่ได้การันตีค่ะลูกค้าจ๋าว่าจะงานโซนไหนจะมาเยอะนะลูกค้าจ๋าโซนอเมริกาจะเยอะกี่ตัวงานญี่ปุ่นจะประมาณกี่ตัวเอาง่ายๆลูกค้าจ๋าขอเป็นประมาณการนะคะลูกค้าจ๋าเรื่องแบรนด์แล้วก็น่าจะรวมแน่นอนนะคะลูกค้าจ๋าที่เราเจอก็จะเป็นแบรนด์กีฬาทั่วๆไปนะลูกค้าจ๋าแชมเปี้ยนบ้างอาดิดาสบ้างลูกค้าจ๋าราคาถือว่าคุ้มนะ
Outdoor ใช่แล้วค่ะ จ้ะ อ่ะ
4,000 บาทเท่านั้นสนใจกระสอบนี้สามารถเสียบได้รับเป็นลูกใหม่เอาไปลุ้นเองเอาไปเปิดเองก็ได้ค่ะลูกค้าจ๋าราคาเท่ากันคุณภาพเหมือนกันนะคะ
ใช่แล้วค่ะคุ้มคุ้มยั่วยั่วเลยนะคะลูกค้าค่ะสำหรับกระสอบนี้ต้นทุนเพียงตัวละประมาณการตัวละ23 บาทนะคะลูกค้าค่ะสามารถทำราคาได้หลากหลายนะคะไม่ว่าจะเป็นตัวละ80ตัวละ100นะคะลูกค้าค่ะ สำหรับตัวนี้นะคะก็ต้องขึ้นอยู่กับกลุ่มตลาดของลูกค้าด้วยนะคะ
ใช่ค่ะเป็นโปโลเป็นบลูเบอร์รี่เป็นโปโลเป็นแชมเปี้ยนเป็นบลูเบอร์รี่เป็นอาดิดาสนะลูกค้าจ๋าแบรนด์จะเยอะๆนิดหนึ่งนะลูกค้าจ๋าแต่ว่าเรื่องแท้ไม่แท้ไม่ได้การันตีนะลูกค้าจ๋าเป็นโปโลค่ะ
Outdoor แก๊ปค่ะ
แบรนด์ไม่พักกันเลยทีเดียวสำหรับโมนี้ลูกค้าจ๋าเน้นเป็นแขนยาวนะอาจียูขอแบรนด์ต่อสักนิดลูกค้าจ๋าหมวดนี้เป็นแขนยาวล้วนนะอาจจะเป็นแบบว่าคล้ายๆกับ5ส่วนนะ4ส่วน5ส่วนติดมาบ้างนะลูกค้าจ๋าแต่ยังคงเป็นแขนยาวเรื่องคอของเขาลูกค้าจ๋าใน1กระสอบมีเป็นทั้งคอกลมนะลูกค้าจ๋าแล้วก็คอปก
อ่า ใช่จ้ะ
เรื่องไซส์ก็รวมนะคะลูกค้าจ๋าแล้วก็เรื่องแบรนด์นี้ก็รวมเหมือนกันนะคะลูกค้าจ๋าแต่ว่าหมวดนี้นะคะเป็นคุณภาพเกรด A นะคะลูกค้าจ๋าอาจมีเปอร์เซ็นต์เสียหายเปื้อนดำชำรุดอาจเจอบ้างนะลูกค้าจ๋า 5-15% ตามเกณฑ์ของทางบริษัทบัคนะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าค่ะสำหรับตัวนี้นะคะเรื่องไซส์ก็จะมีเป็นไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L มีคละคละมาในกระสอบนะคะส่วนเรื่องสีก็จะมีคละคละโทนสีมาเลยค่ะอาจจะเป็นโทนสี อาจจะเขาเรียกสี เข้มสีอ่อนสีซีดนะคะลูกค้าคะอาจจะมีคละคละมาในกระสอบค่ะ
อ่ะเป็นสกรีนตัวหนังสือแบบนี้อาจจะมีค้ามาบ้างอ่ะตัวนี้เป็นลีอ่ะตากล้องค่ะซูมให้นิดนึงตัวนี้เป็นลีค่ะ ตรงคอนี้เขาเป็นกระดาษก็เป็นลีแล้วก็เป็นทรงตัวของเขาก็เป็นลีตัวใหญ่มาเลยลูกค้าจ๋าไม่ได้ขายหมวดนี้ไม่ได้เล่นหมวดนี้ค่ะลูกค้าจ๋าเรามีเป็นหมวดอื่นนะลูกค้าจ๋าไม่ได้ขายงานผู้ชายลองสอบถามเป็นงานเด็กดูได้ลูกค้าจ๋าไม่ได้ขายเป็นงานเด็กผู้ชายเรามีเป็นงานผู้หญิงหรือจะเป็นพวกของแบบว่ากระโปรงกระเป๋าตุ๊กตารองเท้าเราก็มี
Uniqlo จ้ะ อ่า ใช่จ้ะ
สามารถเช็คได้นะลูกค้าจ๋าสามารถเช็คได้ช่วงนี้ใกล้ปีใหม่แล้วลูกค้าจ๋าอยากได้ อาชีพเสริมรายได้เพิ่มเติมพูดคุยสอบถามเข้ามาได้เพราะว่าลูกค้าบางท่านเห็นเรารีวิวแบบนี้ไม่แพงนะลูกค้าจ๋ามีเป็นบางหมวดนะเริ่มต้นที่หลักพันก็มี
ใช่จ้ะ
2,000 กว่าบาทก็มีแล้วก็บางหมวดลูกค้าจากคุณภาพเกรด
ใช่แล้ว
A ด้วยสามารถสอบถามสามารถเช็คสต็อกกับพนักงานขายโดยตรงได้นะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าค่ะสามารถทักสอบถามที่เพจแอดมินได้นะคะลูกค้าคะหรือจะนำเบอร์ที่ขึ้นอยู่หน้า Facebook ประมาณ 5-6 เบอร์โทรนะคะไป add ไลน์หรือโทรสอบถามที่พนักงานขายโดยตรงได้ค่ะ
ใช่ค่ะไปอีกหมวดที่แนะนำแบรนด์คือไม่พักกันเลยล่าสุดเป็นของดิสนีย์นะคะลูกค้าจ๋าก็เป็นของคอดคดายคอดคดาย
อ่ะ คอกได้
คอโคได
คอคดายคอคดายเป้าร้ายจะเลยลูกค้าจ๋าลูกค้าจ๋าแบรนด์ไม่พักไม่ว่าลูกค้าจ๋าราคาเป็นอีกหมวดที่อยากนำเสนอเลย 4,000 บาทเท่านั้น 4,000 บาทฟังไม่ผิดค่ะลูกค้าจ๋าโอ้ยนกกระบอกแคนค้นขักแน่นนกกระเดือ
Uniqlo จ้ะ <laughs>
4,000 บาทเท่านั้นค่ะลูกค้าจ๋าสำหรับกระสอบนี้ราคา 4,000 บาท
ใช่จ้ะ
ลูกค้าจ๋า 45 กิโลเลยนะได้เลยทันทีน้ำหนัก 45 กิโลนะลูกค้าจ๋าสุดคุ้มกันไปเลยนะคะเป็นอีกหมวดที่อยากนำเสนอแล้วก็เป็นแบบว่าเริ่มโปรโมชั่นลูกค้าจ๋าอย่าพลาดนะโปรคอร์ดออกมาแล้วนะอย่าลืมเลยสำหรับพ่อค้าแม่ค้าท่านไหนที่เป็นสมาชิกกับบริษัทบัคของเรานะลูกค้าจ๋าสามารถ
ใช่แล้วจ้ะ
เช็คโปรโมชั่นได้ว่ามีหมวดไหนยังไงนะคะ
ใช่แล้วค่ะโปรโมชั่นของบริษัทบัคเรามีหลากหลายรายการให้ลูกค้าเลือกนะคะลูกค้าค่ะชอบวันไหนสามารถทักสอบถามได้เลยนะคะว่าสินค้าหมวดนี้เหลือหรือเปล่านะคะเหลือสต็อกเท่าไรเช็คสต็อกให้หน่อยนะคะ อ่ะหรือว่าลูกค้าท่านใดที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกกับทางบริษัทบัคนะคะ อยากซื้อสินค้าที่เป็นราคาโปรโมชั่นนะคะสามารถเลือกซื้อให้ครบในราคา20,000 บาทนะคะลูกค้าค่ะ
ตัวนี้เป็นของ Uniqlo นะคะลูกค้าจะเป็น Uniqlo นะคะเป็นงานคอกลมอ่ะ Uniqlo ไปแล้วขอเป็นคอปกสีสวยนะคะลูกค้าจ๋าอ่ะแต่ว่าไซส์งานอเมริกาก็จริงนะเท่าที่รื้อนะลูกค้าจ๋าไซส์ส่วนมากขออนุญาตไซส์ประมาณไซส์ M งานผู้ชายนะคะลูกค้าจ๋าไซส์พอดีพองามนะคะวัยรุ่นก็ได้ผู้ใหญ่ก็ได้นะคะแต่ว่าอาจจะมีเป็น
ใช่จ้ะ
L บ้างแต่ว่าอาจจะมีเป็น S เข้ามาบ้างอ่ะ Uniqlo บ้างค่ะลูกค้าจ๋าแบรนด์เราคะแน่นอนนะคะเพราะว่าหมวดนี้เป็นงานรวมนะคะลูกค้าจ๋าเป็นงานรวมๆนั่นเองนะคะ
ใช่แล้วจ้ะ ใช่ค่ะมีคละไซส์คละแบรนด์มานะคะลูกค้าขางานนี้เป็น หมวดนี้เป็นงาน US และงานญี่ปุ่นล็อต IT นะคะลูกค้าคะอาจจะมีคละมาทั้งสองฝั่งเลยนะคะ
Uniqlo ค่ะตากล้องค่ะขอสะบัดต่อนิดนึงนะลูกค้าจ๋าสะบัดต่อนิดนึงนะลูกค้าจ๋าดูค่ะเรื่องโทนสีคะมีถ้าเป็นยืดนะลูกค้าจ๋าบางตัวมีเป็นทั้งสกรีนเต็มตัว
อ่ะ
ตัวใหญ่ๆแบบนี้อาจจะมีแล้วก็อาจจะเป็นสีพื้น
ใช่จ้ะ
นะคะลูกค้าจ๋าอาจจะมีค้ามาบ้างแต่ยังไงสามารถเอาไป test ก่อนได้เพราะว่าเป็นอีกหมวดที่แบบว่าเป็นหมวดประหยัดนะลูกค้าจ๋าถือว่าเป็น ราคาที่สุดคุ้มเลยก็ว่าได้ 4,000 บาทเท่านั้นนะคะลูกค้าจ๋าสุดคุ้มนะคะ
ใช่เลย อ่ะ ซอกก็ได้ค่ะ
แบรนด์คือไม่พักกันเลย
ใช่แล้วจ้ะ
ล่าสุดคือแบรนด์ไปต่อเลยนะลูกค้าจ๋าสกรีนแบบนี้มีคะมานะลูกค้าจ๋าเรื่องแขนลูกค้าจ๋าขึ้นอยู่กับคนแขนยาวแขนสั้นเนาะ อาจจะมีเป็นคล้ายๆกับสไตล์4ส่วน5ส่วนค้ามาบ้างนะลูกค้าจ๋าถ้าเป็นเรื่องของทรงแขนแต่ว่าส่วนมากที่เราเจอก็จะเป็นเน้นเป็นแขนยาวนะคะแล้วก็เป็นงานผู้ชายผู้หญิงบางท่านอยากใส่ก็สามารถใส่ด้วยกันได้
ใช่ค่ะ ใช่แล้วจ้ะ
นะลูกค้าจ๋าใส่ด้วยกันได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะเพราะค่ะแม่ค้าท่านใดที่ขายเป็นหมวดงานผู้ชายอยู่แล้วหรือขายคละทั้งชายทั้งหญิงนะคะสามารถนำตัวนี้ไปคละไปเสิร์ฟที่ร้านได้นะคะ
ใช่ค่ะสีสันสดใสประมาณนี้ก็มีมานะคะลูกค้าจ๋าสีสันสดใสประมาณแบบนี้ก็มีมานะคะลูกค้าจ๋าคุ้มๆยั่วๆกันไปเลยนะคะลูกค้าจ๋าสุดคุ้มกันไปเลยนะคะสีน้ำตาลสีเทานะคะลูกค้าจ๋าแบบนี้ก็มีนะคะ
ใช่แล้วจ้ะ ใช่ค่ะสีชมพูแบบนี้ก็มีมานะคะลูกค้าขาชอบ
เสื้อวง Rolling Stone ค่ะ
อ๋อเสื้ออะไรนะคะ
เสื้อวงค่ะของ Rolling Stone ค่ะ
อ๋อเสื้อวงนะคะลูกค้าจ๋าอีกรอบค่ะ
<laughs> Rolling Stone ค่ะ
อ๋อ Rolling Stone นะคะโอ้เมื่อยเด้ เป็นเสื้อวงนะคะลูกค้าจ๋าเป็นรูปแลบลิ้นนะคะลูกค้าจ๋าเป็นรูปแลบลิ้นนะคะลูกค้าดูไลฟ์สดอยู่น่าจะรู้เลยว่าตัวนี้เป็นแบบว่าสามารถเอาไป
คอนเวิร์ สจ้ะ
up ทำราคาได้เพราะว่าต้นทุนต่อชิ้นของเขาคือคุ้มมากลูกค้าจ๋าประมาณการนะคะลูกค้าจ๋า23
อ่ะ
บาทเท่านั้นบางตัวไหนที่เป็นแบรนด์ก็สามารถคัดแยกทำราคาได้นะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าค่ะชอบกระสอบนี้สามารถ CF กระสอบนี้ได้เลยนะคะลูกค้าค่ะหรือจะรับเป็นกระสอบใหม่ไปลุ้นเองไปเปิดเองได้นะคะ
ใช่ค่ะเอาไปรุ่นเองก็ได้นะ
ใช่แล้ว
ราคาเท่ากันได้น้ำหนักเท่ากันแน่นอนแต่ว่าเรื่องจำนวนชิ้นลูกค้าจ๋าขออนุญาตประมาณการนะคะลูกค้าจ๋าแล้วแต่ลูกแล้วแต่กระสอบแต่ว่าอันนี้ขออนุญาตประมาณการนะคะเรื่องจำนวนชิ้น 150-180 ชิ้นนะคะ
ค่ะ
กระสอบอื่นอาจจะได้จำนวนชิ้นที่เยอะกว่านี้ก็ได้แต่ไซส์อาจจะเล็กลูกค้าจ๋าแต่ถ้าเป็นไซส์งานเมกามาเยอะๆต้นทุนอาจจะเพิ่มนะลูกค้าจ๋าเหมือนที่แจ้งให้เน้นย้ำที่น้ำหนักนะคะลูกค้าจ๋า45
โปโลค่ะ
กิโลนะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าค่ะเน้นที่น้ำหนักนะคะลูกค้าค่ะส่วน
อุ้ยอันนี้เป็นรูปหมาป่าค่ะ
อ่ะ
สวยมาเลย รูปหมาป่าหมาเอียงก่อน
ฟ็อกค่ะ
ประมาณนั้นรูปหมามาเลยอ่ะ Converse ค่ะ อุ้ยแบรนด์เยอะจริง แบรนด์เยอะจริงๆค่ะลูกค้าจ๋า
ใช่แล้วค่ะกระสอบนี้แบรนด์เยอะมากนะคะลูกค้าค่ะ ลูกค้าท่านใดที่ชอบกระสอบนี้ CF ได้เลยนะคะ
ได้ค่ะอันนี้ก็ประมาณการนะคะ ส่วนที่เหลือยังไง เดี๋ยวให้ลูกค้าลองไปลุ้นกันอีกรอบนะคะ ทวนรายการค่ะลูกค้าจ๋าสำหรับหมวดนี้ เป็นหมวดเสื้อยืดคอกลมคอปกคอโปโลนะลูกค้าจ๋าเป็นงานญี่ปุ่นงานเมกาล็อตไอทีนะคะ เป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา 4,000 บาทค่ะ น้ำหนักนะคะ 45 กิโลจำนวนชิ้นประมาณการค่ะลูกค้าจ๋า150-180
Uniqlo ค่ะ
ชิ้น ตกต้นทุนต่อชิ้นนะคะ ขออนุญาตประมาณการ 23 บาทค่ะ
ค่ะและสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อเราได้หลากหลายช่องทางเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Line Facebook เว็บไซต์ IG หรือจะเป็นเบอร์โทรนะคะ หรือจะเข้ามาที่หน้างานได้ค่ะ บัคของเราเปิดทุกวันตั้งแต่9โมงเช้าถึง5โมงเย็นนะคะ ฝากติดตามอีกหนึ่งช่องทางคือช่องทาง YouTube ค่ะสำหรับหมวดนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ